สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องของ โหน่ง Run&Onsound ครับ วันนี้ครับได้ มาช่วยงานพี่ชายครับ ซึ่งทุกปี พี่แกก็จะรับงานที่ ชมรม ข้าราชการบำนาญของ ท่าพระยอดเมืองขวางนะครับ ที่นครพนม วันนี้ก็ พี่ก็ให้มาช่วยครับ ก็เป็นชุด 2x2 ครับวันนี้ ตอนนี้ก็ตั้งตู้ไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นทัดแขวนแบบ เป็น ทรงตรงครับ ไม่ได้เป็น ออกซ้ายขวานะครับ PS ก็จะเป็น PS 15 ที่ ใส่บนใบหนึ่งแล้วก็ใส่ ลงมาถัดลงมาอีกใบหนึ่ง ตู้เบสก็จะเป็น ทรงนี้ผมไม่แน่ใจต้องรอถามพี่ชายก่อนว่าเป็นตู้สูตรอะไร เหมือนลูกเต๋าครับ สูตรลูกเต๋า เดี๋ยวไปดูตู้กัน เดี๋ยวค่อยมาดูย้อนมาดูเครื่องปรุงกันครับ
ร่างกายต้องการคาเฟอีน ร่างกายต้องการคาเฟอีน ใช่ไหมฉันหยุดยังไงดี คิดซี่คิดซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะ อยากกิน หรือปลาท่องโกปลาโซดา ลาเต้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน ร่างกายต้องการคาเฟอีน แค่เรื่องหัวใจก็ยังว่าไม่รอด เคยคิดเคยจัดวัยรุ่นมันต่างตลอด ยังคิดถึงเธอยังคิดถึงรอยอ้อมกอด ฉันต้องการให้เธอจดจำเรื่องวันเก่าให้มีสองเราอยู่เคียงข้างกันเหมือนวันก่อน ไม่หลับไม่นอนเพราะใจ นั้นได้เป็นกอฟี แต่ว่าร่างกายต้องการคาเฟอีน คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะครับปาตุปกิจยาคินาหรือว่าเขาไปว่า ร่างกายต้องการ
มันไปซ่อม
หัวใจของฉัน
ก็เลยว่าโอ้ยก็เลยไป
มันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนต่าง
เฮ็ดจังไหนคิด
ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอ
ผมไปเปลี่ยนอย่างแต่อย่าง
ฉันต้องการให้เธอ
เขาเอาในบ้านซ่อมก็พอดี
ยังมีหนทางอะไรอะไรไม่
อันนี้บริสอบเองมันให้ตรงนี้สอบ
ร่างกายต้องการคาเฟอีน ใช่ไหมยังไงยังไงดี กินฟรีกินฟรีคาปูชิโน่ อะไรดีกา โลกกันไป อะไรดีนะ
การแสดง
อยากนะหรือปลาท่องโกมาคอยบ้าง เอ๊ะแล้วแต่คาเฟอีนคาเฟอีน เฮ้เฮ้ร่างกายต้องการคาเฟอีน ขอบคุณนะคะ
พอ
ใจเธอแล้ว
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วปิดแล้วพอแล้ว
นี่เป็นการแสดงออกของเด็ก
อาปาชิโด
เอาน้อง
ขอบคุณมากขอบคุณมากเลย
ครับผมไม่เป็นไร
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมคือเก่าเลยครับ
เหมือนเดิม แต่ว่าบางอ้วนก็บอกช่วยนี่อ้วนพร้อมนี่
การมาปีหน้าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมเอา
เอาอีนี้เล่นเอาปี
ผมเอาอยู่คนว่าคนสมัครทหารมึงสมัครมาค่ายเลยว่ะ
บอกแล้วเราบอกผมเจ้าเลย
ครับ
บอกให้มึงสมัครทหาร
ครับ
แต่บอกอ้วนนี่บอกอ้วนนี่
วันถึง
บอกว่า
ก็ ตอนนี้ครับ หลังจากที่เมื่อเช้า ไม่ได้ถ่ายทำไว้ครับ ก็เลยมาถ่ายช่วงท้ายๆ ดูสภาพครับ สภาพของพื้นที่ที่จัดงานวันนี้ครับ ใน ชมรมข้าราชการบำนาญของค่ายพระยอดเมืองขวางจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้มาช่วยงานพี่ชายครับ ลง ข้างละ2เซตนะครับ ก็คือ ใช้ตู้มาตินครับวันนี้แล้วก็เป็น PS15 เป็นตู้ Audio Jockey ครับ AJ นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นดอก P Audio BM 315 นิ้วครับ แหลมน่าจะเป็น 750 นะครับ ตู้มาตินครับ ฝั่งนี้ก็ ข้างละ2เซตเหมือนกันครับ มาตินใช้ดอก 2242 นะครับ P Audio 2242 18 นิ้วครับ แต่วันนี้อุปสรรค เยอะมากครับ ดูบรรยากาศ หลังเลิกงานครับ อ๋อลืมไปว่ามอนิเตอร์วันนี้ใช้ Pro Eurotech นะครับเป็น PS 12 นิ้วเป็นมอนิเตอร์บนเวทีนะครับ เนี่ยฮะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของกันครับ เดี๋ยวผมเอารถเข้ามาเลยเนาะพี่นายเนาะ
เอารถมาแล้วมาเก็บอีสายก่อนเอาขึ้นรถ
ครับ
ตู้คาตู้เขาเจ้า
เคลียร์โต๊ะไหม พี่นายเคลียร์โต๊ะหนาให้เพิ่นครับขยับไปได้บ่
บอกเพื่อนจะขอเพื่อนนะน้องขอเพื่อนรอด เดี๋ยวขออนุญาตถอยรถเข้ามาหน่อยครับ
อ๋อได้ครับ
ไปบอกคนรอดสบายยังออก
ครับ เดี๋ยวรีวิวนี้แป๊บหนึ่งครับขอ2 นาที วันนี้ใช้อเลน
โอ้ของไผ่นี่ เสื้อไผ่วะนี่ โอ้ย
<laughs> วันนี้ใช้ Allen and Heath QU 16นะครับ คาราโอเกะเล่น Extreme แท้นะครับแยก8ลายวันนี้ครับ มาที่ Driver Rack ก็ใช้ DBX PA Driver Rack PA 2นะครับ กลางแหลมวันนี้ใช้4 Channel ของ Audio Jockey ครับ ขับเบสข้างละ4โอห์มใช้ Tarp Mega 9002 Pro ครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ขออนุญาตเก็บของครับ